<laughs>
อย่าดูนะอย่าดูเรานะ
อันนี้คือสับเสร็จแล้วลงได้เลยป่ะ อะไรนะคะ สับเสร็จแล้วลงได้เลยไหมคะ ไลฟ์ก็ได้ไลฟ์ได้
สิบห้านาทีนะ ประมาณสิบห้านาทีนะคะ อันนี้เริ่ม
ค่ะ
แต่ว่ามองตรงกลางเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เริ่มเริ่มเลยนะคะ โอเคค่ะ อ่าโอเคค่ะสองสาวฟรีนเบควันนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเป็นวันที่ทุกคนรอคอย
โอ้โฮ
เออ ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเราทุ่มเทมาก
อือฮึ
ๆ ทั้งร่างกาย หัวใจ ทุกอย่างเพื่องาน่นี้โดยเฉพาะเลยก็
ใช คือเราได้ทำอะไรใหม่ ๆ เยอะมาก ๆ เช่น การเต้น หรือเพลงที่อาจจะลอง
อืม
ไม่เคยร้อง เราได้ลองใหม่ ๆ เยอะ ละครเวทีด้วยค่ะ ก็คือทุ่มเทมาก ๆ ค่ะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วก็
<chuckles> ใช่
พร้อมที่จะมอบความสุข แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนแล้วค่ะ
ใช่
มีมีความกดดันอะไรไหมเพราะเห็นแบบบัตรโซเอา
โอ้โฮ
<chuckles> กดดันค่ะ กดดันแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วแค่ทำเต็มที่
อืม
แล้วก็เอนจอยไปกับทุกโชว์
นะ น้องเก่งมาก
ใช่ แค่รู้สึกว่าตรงนั้นก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ พี่ฟรีนก็เก่งมากค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้พี่ฟรีนน่าจะกดดันเรื่อง ส ร่างกาย สภาพร่างกายที่เพิ่งออกจากโรงบาลเมื่อวาน
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแรงกับการ
อะฮะ
ใช่ Push เอาเขาออกมา ก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้เลยค่ะ
แต่วันนี้ไหวใช่ไหมกลัวแฟนๆเป็นห่วง
<chuckles>
ใช่ เขา เขาเป็นห่วงกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่
เพราะว่าหนูแบบแปะพลาสเตอร์
ๆ
เจาะเลือด อะไรเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ คือตอนแรกอย่างพี่ ๆ ก็โทรมาแบบ "น้องฟรีนเลื่อน benefit ไหมลูก" อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูก็บอกว่า "ไม่เป็นไร ไม่เลื่อนค่ะ ทุกคนแบบซื้อบัตรมา นั่งเครื่องบินมา มาเจอหนู
ใช่ค่ะ
หนูก็เต็มที่เท่าที่หนูจะทำไหวค่ะ
ใช่
เต็มร้อยวันนี้เต็มร้อย
" ค่ะใช่
ก็ก็บอกพี่ฟรีนเสมอว่าแบบเอาที่ไหวเอาที่ อย่าฝืนตัวเอง
อืม
แต่ก็ทำให้เต็มที่ เอนจอยกับทุกโชว์ก็พอแล้ว อืม
นอกจากความสุขที่วันนี้แฟนๆจะได้ เราคิดว่าวันนี้แฟนๆจะได้อะไรกับเราไป
รอยยิ้ม
ว้าว <laughs>
<laughs> รอยยิ้ม
เยอะเลยแบบ super super เซอร์ไพรส์มาก ๆ ค่ะ คืออะไรที่ทุกคนเคยเห็น หรือแบบ
ใช่
เคยได้รับชมมาบ้างอะ โชว์เนี้ยจะแทบแบบไม่มีอะไรแบบนั้นเลย จะเป็นความใหม่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ
เพลงที่ ค อาจจะเคยฟังแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเมโลดีทุกอ่ย่างเลยค่ะ
ใช ใช่ ๆ ๆ มันจะแบบดีขึ้น มันมาก แล้วก็ทุกคนน่าจะโยกหัวไปกับเรา
<laughs>
แต่ก็ไม่ทิ้งความฟินความจิ้นให้แฟนๆใช่ไหมเอ่ย
ก็อยากให้รอชม แต่ว่าก็อยาก อุ๊บ ไปก่อน <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
ก ใกล้ ใกล้ ใกล้จะได้เห็นแล้วค่ะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อ่าเดี๋ยววันนี้รอดู
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าเราเรามี
ค่ะ
world ด้วย
อ่
อา
ยังไงบ้าง
าใช่ก็
จะไปไหนกันบ้างเอ่ย
ถ้า
วันนี้ วันนี้จะได้รู้ค่ะ
วันนี้ก็จะได้รู้เดี๋ยวเราจะประกาศทั้ง World Tour แล้วก็เอ่อโปรเจกต์ใหม่ๆของค่าย Idol Factory ด้วย
พรอเจกต์ใหม่ๆ ของค่ายค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะประกาศในในในนี้
ค่ะ ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
อ่าเรียกว่าคือแบบแฟนๆที่รอคอยนี่คือได้เจอแน่ๆ
แน่นอน
spoil หน่อยไหม spoil ก่อนหน่อยไหมว่าจะแบบว่าไปโซนไหนอะไรยังไงกี่ประเทศ
ก็นั่นที่ที่แน่ๆที่เท่าที่หนูพูดได้นะคะก็อาจจะ <laughs> อาจจะมาเก๊าก่อนเลยที่แรก <laughs> เพราะเราไปเดือนหน้าใช่มะนิลา
มาเก๊า <chuckles> อะฮะเซบู มะนิลาค่ะ
ใช่แล้วก็แถบแถบเอเชียก่อน
อ่า
ที่เหลือก็รอดูนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
เลย ที่เหลือก็รอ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 ชมกันวันนี้พร้อมกันเลยค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแต่ละประเทศที่เราไปหรือแต่ละโซนคืออาจจะแบบแตกต่างกันด้วยมีความแบบ
มันอาจจะแบบโยกไปโยกมาซีกโลกอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ใช่ แต่ว่า not in just in Asia แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนๆของเราเยอะมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่แบบ
ใช่
support แล้วก็ติดตามหนูแบบ worldwide เลยเนาะ
เรา เราไปเจอทุกคนแล้วเนาะแบบ
อืมตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ตอนนี้แสดงว่าเราก็ทุ่มกับแบบทั้งแบบ fan meet แล้วก็ world tour หมดเลย แล้วแล้ว
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วในส่วนในส่วนของซีรีส์หรืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมีคนแบบว่ารอจะเห็นเราอีกล่ะ
อือฮึ
อา
คะอันนี้ยังไงบ้าง
มีแน่นอนค่ะมีแน่นอน
มีค่ะ มีค่ะ วันนี้ก็ ก็จะได้รู้เหมือนกันค่ะ
ใช่วันนี้คือบอกหมดเลยค่ะว่าจะเจออะไรบ้างในใน plan ที่เราวางไว้ค่ะสำหรับ่ค่าย Idol Factory
ใช ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าวันนี้คือทุกคนแบบใครที่พลาดนี่คือไม่ได้แล้ว
อืมใช่ห้ามพลาดนะคะ <laughs>
ทานไม่ได้นะคะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอดูอันนี้แอบถามนิดนึงละกันอะไร
ขอบคุณค่ะ ครับ
ค่ะ
เงี้ยเหมือนได้ข่าวว่าว่าว่ามีใครอยากซื้อบ้านหรือเปล่ายังไง
หนู
อ๋อ พี่ฟรีนค่ะ
<chuckles> หนูแหละหนูอยากซื้อบ้านเพราะว่าคือเหมือนตั้งแต่เด็กจนถึงตอนเนี้ยค่ะก็อยู่แต่คอนโดแล้วตอนนี้ของพี่ๆคือเยอะมากๆ
อืม ไม่มีที่ไว้แล้วเนาะ <chuckles>
<chuckles> ไม่
ก็ซื้อโกดังด้วยเลยหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นบ้านพร้อมโกดัง
ใช่ คือคือน่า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 สนใจนะ <laughs> ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเก็บเก็บเก็บเงินก่อนค่ะถ้าถ้ามีบ้านก็น่าจะได้อยู่กับคุณแม่แล้วก็มีน้องหมาตัวหนึ่งก็น่าจะ
<laughs> อืม
happy แล้วค่ะใช่
อยากอยากเล็งเล็งแถวแถวไหนไว้ไหมคะ
ยังไม่ได้คิดถึงตรงที่แบบจะจะต้องซื้อตอนไหนเลยตอนนี้คือแบบว่าน่าจะต้องเก็บเงินก่อนค่ะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น
อะฮะ
plan ในอนาคตก็ถ้าหนูซื้อบ้านแล้วหนูจะบอกนะคะ
อา <chuckles>
เอ้ ยจะบอกใครบอกคนข้างๆก่อนหรือยังไงเออ
<laughs> หนูจะบอกทุกคนเลย
แต่ว่าวันนี้มอเตอร์โชว์นะจะซื้อรถก่อนไหม
อ้อ
โอ้
เอ๊ะ <laughs> หรือเราเดินข้ามกันไปเลยไหมคะ
อา มีอยู่แล้วเปล่ามีมีรถอยู่แล้วเปล่า
รถมีรถมีค่ะรถ
เออ
เออ
มีค่ะ
อีกสักคันนะอ่าโอเค แล้วเอ่อนอกจากว่าอันนี้แล้วเนี่ยเราสองคนน่ะคิดว่าคือแบบเราจะมีอะไรมาฝากแฟนๆ ที่เซอร์ไพรส์อีกบ้างไหม
นอกจากร้องเพลง
อ่า
เต้นเอ่อ
เต้น ละครเวที
ที
แล้วก็
Guest
แน่
มีอ้อมี guest รับเชิญด้วยค่ะ วันนี้มีเอ่อหนูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบไปเที่ยวเล่นกันบ้างแล้วใช่ค่ะ
อ้าวก็เดาออกเลยเปล่า
เรามีแง้มแง้มไปแล้วหรือยังมีมีแฟนๆมีแบบว่าเดากันมาแล้วหรือยัง
อะไรนะคะ มีค่ะ
มีค่ะมี
มีค่ะ มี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 คนเดาถูกด้วย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
<laughs>
อักษรย่อคือ
เก่งเก่งมากค่ะ คือ
อักษรย่อคือ
เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยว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 ได้รู้แล้วอีกอีกอีกนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้รู้แล้วอีกนิดเดียว นิดเดียว
คนเดียวเหรอเกสคนเดียวเหรอ
อืม
เอ๋
<laughs>
เออ
มีทั้ง guest guest เอ่อ ในค่ายกับนอกค่ายค่ะ
ในค่ายแล้วก็มีพี่ๆในค่ายมีน้องๆในค่ายแล้วก็
ใช่ค่ะ
พี่ๆนอกค่ายด้วยค่ะอืมอืมหนูจะพูดหมดแล้วเนี่ย
น้องๆน้องๆเอ๊ะ
น้องเอเออ
เอ
เอ๊ะ
น้อง
อแสดงว่าล้นเวทีหรือเปล่าวันนี้ล้นเวทีเกสมานี่คือล้นเวทีหรือเปล่า
ๆอืม เยอะอยู่ค่ะล้นล้น
เช่นใครนะ
ทำไม
แซวแซวหลอกเล่นหลอกเล่น
เย้ เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะเขามาปะนะเมื่อกี้
อ่ะแฟนๆห่วงสุขภาพถึงแบบว่าวันนี้จะแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแบบช่วยบอกให้เขาแบบว่าสบายใจได้เลย
ค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้หนูเต็มเต็มที่มากๆในทุกๆวันอยู่แล้วค่ะก็ดื่มวิตามิน
อืม อือหือ ใช่
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าเอ่อทาง ฟรีนเบค FanBoom ของเรามีสปอนเซอร์โรงพยาบาลสองสปอนเซอร์เลยค่ะ
อ่าฮะ <laughs> พี่
หนูอีหนูไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> เต็มที่ที่สุด่
ใช
เท่าเท่าที่ทำได้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
ค่ะอ่าเป็น inter fan ไหม Okay.
ได้ได้ได้
Uh, so this fan meet, we've put so much effort and it's actually been a very short time we've had to practice and everything, but we've tried to do our best.
อืม
There's gonna be uh, stage stage acting, there's gonna be dancing, singing. Dancing is probably something you've never seen Freen Beck do properly, so a little bit worried about that, but just do our best and hopefully enjoy every show and just have fun with us.
อือ หือ
Yeah.
อ่าโอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ